มาเริ่มต้นนะคะกันด้วยการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร 15 วัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงค่ะ จังหวัดภูเก็ตได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร 15 วัน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดมงคลวราราม วัดในยาง ตำบลสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายสรัญศักดิ์ ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร 15 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีนางฤดีวรรณ ศรีเครือเนตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต นายสุวิทย์พันเสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายธีรพงษ์ช่วยชู ปลัดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมพิธี
พิธีเริ่มด้วยการถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และพิธีสวดพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากนั้นประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลสดับปกรณ์พระสงฆ์อนุโมทนาและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลตามลำดับต่อจากนั้นมีการสวดพระธรรมคาถาและการแสดงพระธรรมเทศนาโดยประธานในพิธีได้จุดเทียนส่องธรรมและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่ประกอบพิธีก่อนเสร็จสิ้นพิธีด้วยการถวายบังคมและแสดงความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์โดยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมใจแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้